สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถาม ถามถึงเข้ามานะครับจากสมาชิก VIP ของเรานะครับถามถึงหุ้น SE นะครับ ซึ่ง ผมได้ตอบไปบ้างแล้วนะครับเป็นข้อความสั้นๆนะครับแต่คลิปนี้ผมจะจัดนะครับเป็นคลิปซึ่งจะอธิบายนะครับที่มาที่ไปนะ ทีนี้สยามอีสโซลูชั่นนะครับชื่อบริษัท นี่คือSE ตัวย่อนะครับ ราคาวันนี้วันที่ 8 เมษายนนะครับวันนี้ก็ลงมา 2% 1.85 บาท ทีนี้เรามาทำความรู้จักนะครับดูหัวข้อข่าวนะครับว่าผลดำเนินงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีสรุปผลประจำปี จากนั้นผมก็กดเข้าไปดู นะครับก็ถือว่าดูดีนะครับมีกำไรก็ จาก ตีว่ากำไรต่อหุ้นนะ15 ตังค์นะครับเพิ่มเป็น17 ตังค์ เราก็คูณด้วย PE 10 เท่าเราก็ได้พื้นฐานที่ บาท70นะครับของปีล่าสุดปี63นะครับ ส่วนปี62ถ้าเราคิดนะครับพื้นฐานก็คือได้ 1.5 นะครับบาท50เพราะฉะนั้นผมคิดที่ PE 10 เท่าเพราะผมมองว่า10 ปีคืนทุนเนี่ยเป็นจุดที่เหมาะสมนะครับนี่คือการคิด ด้วยสูตรนะครับเอากำไรต่อหุ้นคูณด้วย PE ที่เหมาะสมนะครับ เราก็จะได้ราคาประเมินซึ่งแต่ละคนก็ประเมินได้ไม่เท่ากันนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งถ้าผมประเมินผมก็มองว่า 1.7 นะครับไม่ควรเกินนี้แล้วผมก็ดูตัวแปรอื่นประกอบนะครับแล้วก็บวกลบทีนี้ถ้าเราดูด้วยปันผลนะครับค่อนข้างที่จะ น้อยไปสักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นราคา 1.7 จริงๆอาจจะลดลงมาเหลือ 1.5 ประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ตายตัวนะ เราจะบวกจะลบจะเพิ่มนะครับก็ด้วยปัจจัยต่างๆที่เราวิเคราะห์นะครับที่เราดู ถ้าเราไปดูโมเดลธุรกิจเราก็อาจจะปรับลดหรือปรับเพิ่มก็ได้นะครับซึ่งมันก็อยู่ในหัวเราในข้อมูลเรานะครับแล้วก็เอาข้อมูลโน่นนี่นั่น มายำรวมกันนะครับแล้วก็วิเคราะห์ข้อออกมานะครับ ซึ่ง ตอนนี้ปันผลอาจจะน้อยไปสักหน่อยหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ราคาทุนเจ้ามือก็50 ตังค์ก่อนเข้าตลาดนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูว่าธุรกิจเขาทำอะไรนะครับผมก็ไปเปิดเว็บไซต์นะครับขึ้นมา แล้วก็มี product ต่างๆนะครับ ซึ่ง ก็มีหลากหลายนะครับเอาเป็นว่าเรามาสรุป นะครับด้วย ธุรกิจง่ายๆก็คือมาดูที่ตรงนี้นะครับ ว่าเขาทำอะไรก็ ธุรกิจนะครับสรุปสั้นๆก็คือจัดหาจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรม ประเภทปั๊มนะครับสูบส่งน้ำของเหลวอุปกรณ์กระบวนการผลิตระบบท่อนะครับ วัสดุสิ้นเปลือง งานที่เกี่ยวข้องนะครับเคลือบผิวตัดเย็บฉนวนหุ้มนะครับ นี่คือลักษณะธุรกิจ แล้วก็ฟรีโฟลตรายย่อยถืออยู่ 27% นะครับก็ถือว่า มีเจ้าใหญ่ถืออยู่เกือบ 40% นะครับ คุณอรสาแล้วคุณอรสาเองก็เป็นประธานก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีเจ้าของนะครับ ทีนี้ มาดูงบฐานะการเงินบ้างนะครับ โอ้โหหนี้สินต่ำนะครับหนี้สินต่ำ แล้วก็มีกำไรสะสม เพิ่มขึ้นก็ดูดีนะครับงบดูดีทีเดียว งบดูดีทีเดียว รายได้ครับรายได้เองก็ถือว่าลดลงเล็กน้อยนะครับ รายจ่ายต้นทุนเองก็ลดลงนะครับ ทำให้รวมๆแล้วก็ EBITDA ก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่กำไรเพิ่มขึ้นอาจจะไม่ใช่รายได้ที่มันเพิ่มขึ้นนะเป็นไปได้ว่ารายได้ลดรายจ่ายก็ลดมากกว่านะครับนี่ก็คือ มันก็เลยทำให้ กำไรออกมาดูดีนะครับ นี่คือ คร่าวๆนะครับแล้วก็ถ้าเราดูย้อนหลัง ด้วย ปี 60 นะครับด้วยย้อนหลังมาประมาณ4ปีนะครับเราจะพบว่า งบดุลเขาโอเคทีเดียวนะครับบรรทัดที่3มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ ดูดีนะเราต้องบรรทัดที่3ตรงนี้ส่วนผู้ถือหุ้นต้องเพิ่มขึ้นนะครับต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หนี้สินกับทุนเนี่ยต้องหนี้สินต้องน้อยกว่าทุนนะครับมันถึงจะโอเคนะอันนี้ก็โอเคถือว่าโอเค และบรรทัดที่4ต้องเท่าเดิมตลอดนะครับไม่มีการเพิ่มขึ้นนะ มันบ่งบอกว่ามันเติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับนี่คือบรรทัดที่4รายได้รวมเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ผมมองว่ามันก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็มาปีนี้เพิ่มขึ้น ปีนี้อาจจะมีลดลงหน่อยนะครับเพราะ ผมมองว่าราคามันก็รายได้รวมก็เสถียรดีนะนิ่งดีนะครับ กำไรสุทธิก็35ล้าน40ล้านก็ถือว่าโอเคเพราะฉะนั้นพื้นฐานก็คือบาท70บาท50นะครับ เพราะฉะนั้นบาท50เป็นฐานที่ค่อนข้างแน่นนะครับนี่คือมองจากพื้นฐานนะครับเพราะหุ้นตัวนี้ก็ ส่วนตัวนะครับถ้าผมมองว่าบาท50นะครับก็น่าจะโอเค นะครับถ้าเกินกว่านี้ก็มันก็ปันผลอาจจะน้อยไปสักหน่อยมันก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ บุ๊ก มูลค่าทางบัญชีนะครับก็1.38 บาท นะครับ ทีนี้เรามาดูจังหวะบ้างครับจังหวะจากกราฟเดือนนะครับก็โอ้โหเป็นเทรนขาลงมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่ปี 2017 นะ ขึ้นไป4บาทนะครับแล้วก็ลงมาตลอดเลยนะครับ ผมมองว่า indicator เองแถวนี้ก็ถือว่าเป็นโซนซื้อนะครับตั้งแต่จุดนี้นะครับเป็นโซนซื้อและ indicator เองก็กำลังตัดเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นอยู่ นะครับเจอแนวต้านต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ถ้าขึ้นไปเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับถ้าลงมานะครับแถว บาท50บาท70ลงมาเนี่ยผมมองว่ามัน ก็น่าจะดูดีกว่านะเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับน่าจะคุ้มกว่า แต่ถ้าเกินบาท50บาท70เมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ โอเคครับนี่ก็คือ หุ้น SE นะครับที่ถามถึงเข้ามาจากสมาชิก VIP ของเรานะครับที่จ่ายรายเดือนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ โอเคครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ